หอมปลาร้าหอมหอมปลาแดก แซ่บๆใส่ข้าวคั่วไปพร้อมเลยบัดนี้ สบายดีพบกับช่องบ่าวสอง Channel เนาะ มื้อนี้ ตอนเที่ยงบ่าวสองได้มาตำ มักถั่วฝักยาวเนาะตำมักถั่ว บ่มีหยังกินก็เลยตำมักถั่วกินเนาะ โอเคเป็นจะได้ก็ มาติดตามรับชมนำกันเลยเนาะทุกคนเนาะ ไปติดตามรับชมนำกันเลยทุกคน นี่เนาะมักถั่ว <coughs> บ่าวสองได้ตำไปตำไปเมื่อกี้เนาะ แล้ว ต้องขอโทษขออภัยเนาะที่ บ่าวสองตำแรกๆก็บ่ได้บ่ได้ถ่ายเนาะ ตอนนี้ก็คือจะเป็นการปรุงเนาะ ตำแล้วก็ปรุง ตำใส่พริกป่นหรือว่าเป็นจำพวกผักหอมหรือเป็น ขิงเนาะเอาขิงใส่เนาะ ตอนนี้ก็คือ บ่าวสองได้เอา โอ้มีทั้งปลาร้าหรือว่าปลาแดกเนาะปลาร้า ตัวนี้หอมๆปลาร้าเลย หอมปลาร้าแล้วก็ เมื่อกี้บ่าวสองเอาเกลือ หรือว่าผงชูรสใส่แป้งนัวใส่ ป่นเรียบร้อยเนาะ ตอนนี้ก็จะทำการชิมเบิ่งเด้อว่ามันมันมันแม่นแล้วหรือบ่เนาะ นี่ตำบักถั่ว หอมหอมกลิ่นปลาร้าเนาะหอมกลิ่นปลาแดก หอมกลิ่นปลาแดกแล้วก็มีพวกข่าเออบ่แม่น มีพวกไอ้มีพวกขิงเนาะขิงก็ขิงก็ใส่นำเนาะ ลองชิมเบิ่งเนาะ ชิมชิมคำแรกเพื่อทุกคนเนาะ ชิมคำแรกเพื่อทุกคนเนาะสำหรับตำมักถั่วเนาะ นี่ แซ่บๆเลยทุกคน ลองชิมเบิ่งเนาะ ลองชิมเบิ่งว่ามัน ลองชิมดูเนาะว่ามัน รสชาติมันสิแม่นหรือบ่เนาะ มันจะเค็มหรือว่าจางเนาะ อืม คักๆๆพอดีเลย พอดี เผ็ดเผ็ดก็เผ็ดหน่อยหนึ่งเนาะธรรมดาเนาะ ปกติก็บ่าวสองก็มักเผ็ดอยู่แล้วเนาะมักเผ็ดแล้วก็มักเค็มเนาะ อืมหอมปลาร้าหอมหอมปลาแดก แซ่บๆบ่าวสองยังเอาข้าวคั่วใส่อีกเนาะข้าวคั่วเนาะ โอ้ เพิ่มรสชาติหอมๆเลยข้าวคั่ว นัวๆไปนำเนาะข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วไปพร้อมเลยบัดนี้เดี๋ยวบ่าวสองจะทำการ ตักเอาใส่ชามเออหรือว่าใส่ใส่จานใส่ถ้วยก่อนเนาะ นี่บ่าวสองได้กะเกียมถ้วย โอ้ยถ้วยก็บ่ดีบ่งามเนาะแต่ว่าถ้วยบ่ดีบ่งาม อยู่ข้างนอกอาจจะบ่งามแต่ว่าข้างในอาจจะแซ่บเนาะเป็นตำมักถั่วสุดยอดเลย เมนเมนูตำมักถั่วเด้อทุกคน นี่ทุกคนสุดยอดเลย ว้าวน่ากินน่ากินแซ่บๆน่ากินจังเลย เดี๋ยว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 เพราะว่าครกมันหนักครกมันอาจจะหนักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวจับครกแล้วก็มันหล่นตกมาแล้วก็ถือว่าเป๊อะอะบ่ได้กินเลยเนาะมักถั่วตำของเราต้องใช้ความพยายามแล้วระมัดระวังหน่อยหนึ่งอ่านี่แซ่บๆเลยเบิ่งแล้วก็น้ำลายไหลแล้วน้ำลายไหลแล้วก็อยากเลยนี่จะประมาณนี้เดี๋ยวบ่าวสองจะชิมชิมตำมักถั่วให้ทุกคนอีกตื่มบาดหนึ่งเนาะนี่คือชิมชิมเป็นคำแรกอันเผื่อทุกคนเด้อตำมักถั่วมาชิมนำกันเลยโอ้หอมรสชาติรสชาติกลิ่นหอมๆแล้วก็มีทั้งกลิ่นปลาร้ากลิ่นปลาแดกหอมข้าวคั่วอืมแซ่บๆนัวๆเลยอ่าสุดยอดเลยอ่าอืมอืมอีกคำหนึ่งอืมอืมแซ่บๆคักอืมสุดยอดเลยนี่เนาะโอ้มันมันรั่วมันตก <laughs> นี่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาจัดสถานที่ก่อนเนาะนี่ของแซ่บๆของเฮามาแล้วเนาะ ตำมักถั่วฝักยาวเนาะเมนูตำมักถั่ว น่ากินน่ากินเนาะทุกคนเนาะ แซ่บๆเนี่ย ก็ สำหรับตำมักถั่วเมนูตำมักถั่วก็จะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวบ่าวสองจะ ขอตัวกินข้าวเนาะ เพราะว่าอยากกินข้าวแห้ง ก็จะขอจบ คลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะ ถ้าไผมักก็ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวสอง Channel เนาะ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่จากช่องบ่าวสอง Channel เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวสอง Channel ลาไปก่อนเนาะสบายดีบ๊ายบาย